เนี่ยคือเป็นคนภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งก็จากที่ได้ที่ได้รับรายงานนะก็มีความสนิทสนมกันมากพอสมควรสำหรับกับพลเอกเปรมนะครับแล้วก็มูลนิธิของ อาจารย์สุปรีเนี่ยก็พลเอกเปรมก็สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก็คงจะพอมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับ นะครับพี่นี่ครับโมเดลตุลา
อันนี้อันนี้ชัดเจนคน ครับคือถ้าหากโมเดล สิบสี่ ตุลามันถึงตอนนี้ผมเข้าใจแจ่มชัดจาก จากที่คุณโด่ง พูดมาเนี่ยมันมีการก่อตัวในวงแวดวงนักวิชาการก่อนแล้วก็นักศึกษาแล้วก็จะมีการจัดชุมนุมกันแน่นอนภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมคิดว่าจะมีการ
ครับ
เคลื่อนไหว ที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณประยุทธ์มันก็อยู่ในลักษณะที่ว่าตัวเองถ่ายผ่องถ่ายอำนาจ
นะ ครับ
ไปให้กับ อุดมเดชใช่ไหมครับตอนนี้มันอยู่ที่
อ่า
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยท่าทีทางการเมืองเขาเป็นยังไงคุณโอพอทราบไหมครับ
พลอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยเขาอยู่เขาหวังอยู่ปีปีเดียวเท่านั้นเนี่ยนะ เขาไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรจะยืดยาวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ ก็คงจะ ก็คงต้องดูอีกทีนะฮะว่าหลังเกษียณแล้วจะไปแนวไหนแต่เรื่องของ ทหารที่จะพลิกขึ้นมา จะคล้ายๆกับโมเดลสลิด โค่นล้มจอมพลปเนี่ยนะฮะคือใช้ทหารโค่นเนี่ยอาจจะเป็นลูกผสมก็ได้นะครับอาจจะเป็นลูกผสมก็ได้นะพี่มินัยสันนะฮะ
ครับ
คือหมายความว่าโมเดลผสมสิบสี่ตุลาแล้วก็มีการรัฐประหารซ้อนจากประชาชนที่ออกมา ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้น ในกลุ่มทหารวันนี้ที่บอกเป็นไปได้เพราะอะไรฮะ วันนี้ความขัดแย้งในกลุ่มทหารค่อนข้างสูงนะที่นะเนื่องจากการ
ครับ
โยกย้ายตำแหน่งของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องและการนั่งควบตำแหน่งอีกหลายๆเรื่องที่นั่งควบตำแหน่งเนี่ยเพราะว่าโดนวางยาไม่มีใครมานั่งแล้วตัวเองก็ต้องกักแล้วขณะนี้ประยุทธ์ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วโดยเฉพาะยิ่งนานวันเข้าเนี่ยในในกองทัพเนี่ยนะครับ ผมว่ามีคลื่นใต้น้ำนะครับค่อนข้างเยอะ นะครับกระแสข่าวที่เข้ามาผมพูดได้แค่นี้แหละนะครับว่ามันมีการก่อตัวนะครับของความขัดแย้งของทหารเนี่ยมีอยู่เหมือนกัน แต่ผมบอกว่าการที่จะทำรัฐประหารจริงๆเนี่ยมันจะมีคนถามผมเนี่ยนะไม่ต้องใครละก็ พี่จะเป็นการถามผมหลังไมค์บอกว่าทำไมช่วงนี้มันเงียบจังเลยฮะคุณโดง มันเงียบเงียบไม่รู้นี่แหละครับผมบอกให้ว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้มันจะเงียบอย่างนี้แหละครับมันจะไม่มีข่าวอะไรละแคะระคายเลยนะครับถ้าของจริงนะฮะ แต่ของปลอมเนี่ยแต่จะมีข่าวเรื่องบนดินอย่างเงี้ยครับเรื่องของการเคลื่อนไหวของนักศึกษาแต่ใต้ดินเหล่านี้มันเงียบและบอกตรงว่าผมเองก็ไม่รู้นะครับมีแต่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดหน่อยแต่เชื่อว่าความเงียบและเสียงก๊อกแก๊กเหล่านี้ มันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจจะ มันอาจจะเป็นโมเดลที่ผสมกันก็ได้ครับ นะครับ
คือ ผมเข้าใจว่าคณะนายทหารฝ่ายที่คิดการ ที่จะมาโค่นล้มคุณประยุทธ์เนี่ยเขาก็คงจะดู ลาดเราดูท่าทีจากฝ่ายอำมาตย์เพราะตอนแรกเราคิดว่าฝ่ายพลเอกเปรมเนี่ยจะได้กำลังสนับสนุนจากทหารบางส่วน แต่เมื่อมาเช็คดูตอนนี้ก็กำลังอ่อนลงคือเขาก็ยัง
ใช่ครับ
ยังสู้คุณประยุทธ์ไม่ได้แต่ที่หลังวันที่สามสิบตุลาเนี่ยคุณประยุทธ์แกพ้นตำแหน่งผู้บัญชาการทัพบก แกก็ไม่รู้จะไปสั่งใครได้แล้วลูกน้องที่ตัวเองแต่งตั้งมอบหมายไปเนี่ยผบ.ทบ.คนต่อไปเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าข้างคุณประยุทธ์
ครับ
อันนี้มีเหตุผลที่ว่า
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยมันอยู่ในระยะถูกบีบคั้นจากสากลเนี่ยรุนแรงมากขึ้น ทั้งฝ่ายสหภาพยุโรปทั้งอเมริกา ก็รู้สึกว่ามีการบอยคอตทางการทูตเนี่ยสูงไม่ยอมรับไอ้ ตราสารของทูตไทยที่ประเทศอังกฤษอันนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่า จะทำให้ทหารส่วนหนึ่ง มองเห็นว่าต่างประเทศเขาไม่ยอมรับจริงๆถ้าปล่อยไประยะนานไปเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียหาย แล้วอีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจเนี่ยมันชี้ขาดแล้วว่าไปไม่ได้ เราถูกกีดกันไปทั่วว่าไม่ให้ไม่ให้ สินค้าไทยเนี่ยเข้ามาแบบสะดวกเหมือนเมื่อก่อน แล้วการผลิตทั้งหลาย มันก็จะเริ่มตกงาน ถ้าเราวิเคราะห์เศรษฐกิจเราจะเห็นแล้วว่ามีการวิเคราะห์ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะลดลงถึงร้อยจุดซึ่งในวงการเขาก็เชื่อว่าหม่อมอุ๋ยเนี่ยไม่รู้จะทำนโยบายอะไรเพราะแกเคยทำ แล้วตลาดหุ้นเขาพังทลายลงมาร้อยจุดทุกคนก็เลย ระแวดระวังไม่เอาเงินที่จะเข้ามา มาซื้อขายกัน ตามเหตุการณ์ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะช่วยกันพิจารณาวิเคราะห์ดู โดยมุมมองจากต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าฝ่ายทหารเนี่ย ที่คุณประยุทธ์แกเคยพลาดว่าแกจะไปพึ่งทางจีนเนี่ยฝ่ายทหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาไม่พอใจ เพราะว่าเขา เขาพูดว่ามันเรื่องอะไรเขาจะต้องมาเป็นศัตรูกับ
คือ
อเมริกา <laughs> นะ
อ่าเรื่องหลักๆนี่คือผลประโยชน์ในกองทัพนั่นแหละครับเพราะว่าการที่เปลี่ยนย้ายเป็นจีนเนี่ยก็เท่ากับว่าคนขายอาวุธเนี่ยมันก็คนอีกชุดหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
มันไม่ใช่ชุดเดิมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าการติดต่อขายอาวุธเนี่ยที่ผ่านมากองทัพไทยแล้วก็มันมีพรรคพวกสืบทอดอำนาจกันไม่รู้กี่รุ่นเนี่ยก็เป็นการ contact กับอ่าเขาเรียกอะไรเอเย่นที่ contact กับสายสหรัฐทั้งนั้นเลยนะครับ ก็การเปลี่ยนไปจีนเนี่ยผมบอกว่าเป็นสองเด้งเลยทีเดียวขณะนี้สหรัฐเองเนี่ยต้องการจะหวังผลรอดจากเศรษฐกิจด้วยกันด้วยการขายอาวุธนะพี่มินัยสัน
ครับ
นะเรื่องของการเกิดสงครามอะไรที่เราเห็นเนี่ยหลายๆเรื่องนะการถล่ม ไอ เอส ไอ เอส เนี่ยผมบอกเป็นความ happy ของสหรัฐมากนะฮะที่ถล่มเนี่ยก็เห็นบอกว่าเอาเครื่องบินล่าสุดเลยนะฮะไป show off กันไงก็เรียกว่าไปบินซึ่งจริงไม่มีความจำเป็น นะในในเชิงของการตลาดการค้าอาวุธเนี่ยทำให้ไอ้เครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยเขาขายลำนึงเกือบหมื่นล้านนะลำหนึ่งอะนะครับเพราะเป็นเครื่องบินที่สามารถลอดเรดาร์เข้าไปถล่มได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นโชว์รูมนะฮะเขาเรียกว่าเป็นอะไร การสาธิตอาวุธน่ะของสหรัฐณเวลานี้เพราะว่าหลายคนก็บอกไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ไอ้ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยนะผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ เอ่อเครื่องบินล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดเลย นะครับซึ่งจริงในในระบบการรบกับ ไอ เอส ไอ เอส นี่คุณต้องใช้ขนาดนั้นเลยแหละเขาก็บอกว่าเครื่องบินลำนี้ยังไม่ได้เข้าคอมแบทอะไรเลยไม่เคยเข้าสมรภูมิเลยนะเครื่องบินรุ่นนี้ และการเข้าเครื่องบินรุ่นนี้มันก็จะได้เหมือนกับเป็นตรารับรองว่าโอเคผ่านสงครามแล้วครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงผ่านสงครามแล้วเนี่ยครับจะทำให้มีการซื้อขายได้นะครับก็เรียกว่าแล้วโขกราคาโอ้โหลำนึงเป็นหมื่นล้านนะฮะผลิตได้แค่ร้อยกว่าลำเอง นะครับก็เรียกว่าสหรัฐเองเนี่ยก็ก็เล็งการขายอาวุธตัวเองเพื่อจะกลับมากู้เศรษฐกิจ นะซึ่งจะมีผลจริงๆนะกับเรื่องของการ โลกวันนี้เรื่องของเศรษฐกิจระหว่างจีนเนี่ยซึ่งเขาเอาจะเอาจะเอา สงครามเศรษฐกิจคือเรื่องของเงินหยวนที่เรียกว่าจะรวมตัวกันแล้วใช้สกุลเงินหยวนเนี่ยนะ ก็เรียกว่าถ้าสหรัฐไม่ทำอะไรเร็วๆนี้นะผมบอกว่าก็ลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเขาก็ต้องเป็นหมากเด็ดของเขาและในขณะที่ ที่คสช.เองเบนไปหาจีนเนี่ยนะครับมันสหรัฐเองก็คงจะถึงว่าตลาดอาวุธของไทยเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็จะไม่พอใจกันพอสมควรแล้วมันความไม่พอใจของสหรัฐเนี่ยมันมันเชื่อมโยงไปถึงเอเย่นนะครับค้าขายอาวุธซึ่งเชื่อมมายังทหารไทยอีกหลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกอย่างที่วินัยซันว่านะครับตรงนี้นะเป็นข้อขัดแย้งทางผลประโยชน์ในกองทัพค่อนข้างเยอะครับ
คือ ไอการขี่ช้าง จับ ตั๊กแตนในตะวันออกกลางนี่เราก็เห็นบางคนเขาก็บอกว่านี่มันงานแสดงสินค้าอย่าไปตื่นเต้น ไอ้พวกอิสอิสลามสเตทเนี่ย บอกว่ามีหกเจ็ดพันตอนนี้ขยายตัวเลขเป็นสามหมื่นตอนนี้ไปโดนลูกระเบิด ไม่รู้กี่ร้อยลูกทั้งโทมฮอคทั้งเครื่องบินอะไรไม่รู้ที่คุณว่าตั้งแต่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือ
เอฟสามสิบห้านะครับ
เอฟสามสิบห้า
จำไม่
อะไร ที่ออกไปถล่มกัน แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ่อพวก ไอ เอส เนี่ย จะมีชีวิตอยู่รอดได้ขนาดไหนเพราะว่าโดนถล่ม
มันอยู่ในรูนะพี่นายสัน
ครับ
<laughs> พวกนี้ก็เออเขาก็ถล่ม show off กันไปนะฮะอืมนะครับ
ผมว่าเขาถล่มมาสามวันสามวันแล้วน่าจะจบ
ก็ก็ว่าไป แต่เห็น ฮะ เอฟ เอฟ สามสิบห้าฮะ Lockheed Martin ครับเอฟสามสิบห้า
อ๋อ อ๋อครับ คงจะเอาไปโชว์สมรรถภาพ
ครับก็ยังไม่เคยเข้าคอมแบทเลยนะฮะเป็นเป็นการเข้าเป็นการเรียกว่า เรียกว่าเหมือนติดใบรับประกันเหมือนกับจบปริญญาครับ เอฟ สามสิบห้า
ครับ ได้ผ่านศึกสงคราม
ก็เรียกว่าสอบ final นะฮะที่ที่ที่สมรภูมินี่แหละครับของ
ครับ
ไอ เอส ไอ เอส แหละครับเอา ก
แต่การโช็ว์สมรรถภาพของอเมริกาทำให้คุณประยุทธ์นี่เงียบไปเลยนะครับไม่กล้าพูดถึงการจะไปอิงฝ่ายจีนเลย ผมว่าประยุทธ์ไม่กล้าพูดเพราะว่าภายใน
ครับ
กองทัพเนี่ยขัดแย้งกันมากเพราะเราเป็นไอเขาเรียกสมาชิกนาโต้นอกสมาชิกนอกนาโต้เราใช้ไออาวุธสเปคของนาโต้ไม่ใช่ว่าเราจะไปเปลี่ยนกันมาได้
ครับ ครับ
ไปซื้อของจีนของรัสเซียเนี่ยเราซื้อไม่ได้
ครับ
บางอย่างเท่านั้นเองที่เราทำ ทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องดูว่าสเปคนาโต้เขาใช้อะไร ครับเอาเชิญเลยครับคุณโด่งครับเอาต่อเลยครับเดี๋ยว
ก็เรียกว่าพอพอมองเห็นนะว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ขับเคลื่อนผมบอกว่าที่ที่ตรงถึงวันนี้มันขับเคลื่อนค่อนข้างเยอะนะฝ่ายอามาตย์นะฮะมีการเริ่มต้นกันตั้งแต่สื่อมวลชนขยายตัวไปยังผู้นำนักศึกษาซึ่งจริงโมเดลนี้เขาก็ดูจากโมเดลสองสี่เจ็ดห้านะครับซึ่งตอนที่ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยการขยายตัวของนักศึกษาก็เริ่มจากครูอาจารย์เนี่ยนะครับ อย่างเช่นอาจารย์ปรีดีก็เป็นอาจารย์ใช่ไหมครับก็สามารถมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะแล้วก็ฝ่ายทหารเนี่ยผมพญาทรงสุรเดชนี่ก็เป็น รู้สึกเป็นอาจารย์ของโรงเรียนนายร้อยเหมือนกันนะครับคือโมเดลนี้เขาก็ยังจำแล้วก็มาใช้นะในจนกระทั่งสิบสี่ตุลาแล้วมาครั้งนี้ผมก็ว่าเขาต้องการขยายตรงนี้เหมือนกันซึ่งอาจารย์ปรากฏว่าขณะนี้อาจารย์ทั้ง ทั้งขาวทั้งเหลืองทั้งแดงนะกำลังจะรวมตัวกันเป็นชุดแล้วก็ ผมเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันจะมาเป็นมาเป็นกลุ่ม แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ support นะฮะเหมือนสิบสี่ตุลามันก็ไม่ยากที่จะคนจะมาเป็นล้านบนถนนราชดำเนินนะครับ ก็ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนั้นอีกเนี่ยประยุทธ์จะทำยังไงซึ่งผมบอกว่าวันนี้ถ้าเทียบประยุทธ์กับถนอมวันนั้นเนี่ยมันต่างกันเยอะนะถนอมวันนั้นเนี่ยผมว่ารากเหง้าของ ของทหารเนี่ยมันสืบเนื่องมาตั้งแต่สฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยค่อนข้างยาวนานนะครับหลายสิบปีเหมือนกันกว่าจะสุกงอมมาถึงรุ่นถนอมเนี่ยก็เรียกว่า สฤษดิ์เนี่ยถ่ายทอดนะฮะตรงนี้มาให้ค่อนข้างจะ เรียกว่าเต็มรูปแบบนั่นก็เป็นคือคือการที่ปาจารีตเขาสร้างสฤษดิ์มาแล้วก็ จนยิ่งใหญ่จนกระทั่งกลายเป็นภัยเข้ามาหาตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขาก็หนักใจในที่สุดมันขยายตัวที่ถนอมประภาสในเวลานั้นค่อนข้างจะผมว่าผมว่าอำนาจวันนั้นเนี่ยเขายิ่งใหญ่กว่าประยุทธ์วันนี้เยอะนะครับ แล้วผมบอกวันนี้ผมบอกว่า น่าเป็นห่วงนะครับเละแหละครับผมบอกให้ประยุทธ์จบไม่สวยแน่ๆไม่รู้จะถึงสิ้นปีหรือเปล่านะพี่นะดูอย่างนี้นะดูอายุจะไม่ถึงสิ้นปีนะและประยุทธ์เองนะพี่วิไลสันรู้ไหมฮะวันนั้นสัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ยผมยังงงเลยนะที่สัมภาษณ์บอกว่านักข่าวสัมภาษณ์ถึงตัวเองอ่ะบอกว่า จะลงเลือกตั้งไหมจะอะไรนายกไหมนะประยุทธ์ก็บอกเออดูดูก็ก็อยู่ที่ดินฟ้าฟ้าจะอุทิศฟ้าจะบันดาลไหมท่านพระพรหมก็ดูอยู่นะเราทำงาน เสร็จแล้วก็เปรยขึ้นมา หลุดมาคำหนึ่งครับบอกว่าไม่รู้จะอยู่ถึงปีเปล่า นี่ นี่คือนี่คือคำพูดของคนที่เป็นนายกวันนี้ นะเพราะนั้นผมเชื่อว่าภายในเนี่ยประยุทธ์มันรู้ดีแล้วแหละว่าตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วของมันนะมันเริ่มรู้ว่ามันคุมเพราะตอนนี้ใส่ศึกมั่งนะคนที่หวังผลประโยชน์บ้างเพราะคุณไม่รู้เนี่ยผมบอกผมเป็นผู้จัดการบริษัทและผมไม่มีความรู้เนี่ยนะครับผมขึ้นไปนั่งนั่งตำแหน่งตรงนี้นะครับโอ้โหตายเลยครับ
ครับ
คือมีใครมามารายงานอะไรเราเนี่ยเราตัดสินใจไม่ได้เราไม่รู้ใช่ไหมครับพอเราไม่รู้ปั๊บไอ้พวกนี้มันก็จะปั้นเรื่องนะฮะหนึ่งกลุ่มกลุ่มแรกคือหนึ่งกลุ่มที่หวังผลประโยชน์เฉพาะตัว
ครับ
คือผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเองก็จะปั้นเรื่องนะแล้วก็บอกต้องทำนี้ต้องทำอย่างนี้ในที่สุดมันก็สนองกับกลุ่มประโยชน์ตัวเองซึ่งจะเกิดการขยายตัวของคอร์รัปชันอย่างมหาศาลซึ่งประยุทธ์เองก็อาจจะอนุมัติไปโดยไม่รู้นะแล้วเสร็จแล้วไอ้พวกนี้มันก็ไปกินกันนะแล้วก็มีอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มไส้ศึกอันนี้นะครับประยุทธ์ก็ไม่รู้อีกว่าใครเป็นใครและขณะนี้ผมบอกมึนไปหมดแล้วล่ะครับผมบอกให้ประยุทธ์วันนี้ผมเชื่อและดูสีหน้าและดูท่าทางการออกสื่อเนี่ย ความมั่นใจในตัวเองหายไปหมดเลยนะครับวันนี้นะมันไม่เหมือนตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆนะครับวันนี้ทำอะไรก็ผิดอันนั้นก็ผิดอันนี้ก็ไม่ใช่กลายเป็นตอนนี้มันไม่เป็นตัวของตัวเองโดนช้างเจ๊กลากไปไทยลากมากันอยู่ในคอรมอนะผมเชื่ออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้ หลังจากที่บอกว่าจะอยู่เป็นปีผมว่าอาจจะไม่ถึงปีแล้วก็ได้นะครับ
ผมนับกันเป็นแค่อาทิตย์อาทิตย์นะครับเพราะว่าดูจากสิบสี่ตุลาเนี่ยก็แค่สองอาทิตย์ หลังจากที่พลเอกประภาสมอบอำนาจ เป็นแม่ทัพบกให้กับพลเอกกิตติศรีวราแล้วก็เกิดการลุกฮือของประชาชนนักศึกษาขึ้นมา ผมว่ามันไม่ใช้เวลานานนะฮะ แต่ทีนี้ว่า
แล้วผมผมเชื่อผมเชื่อนะว่าในกลุ่มประยุทธ์เองเนี่ยในทหารเสือราชินีเองเดี๋ยวคุณจะคุณจะคอยดูฮะมันจะมีคนที่พลิกฝ่ายเมื่อสถานการณ์ถึงเวลา
ครับ
คืออย่างที่พี่วินัยสั้นพูดนะครับวันนี้ก็ยังไม่เอาหรอกนะฮะยังไม่เอาหรอกแต่ว่าฝั่งอำมาตย์นี่มันเก่งฮะที่จะหาสถานการณ์บีบอย่างอย่างประยุทธ์วันนั้นก็ไม่อยากทำนะรัฐประหารอย่างที่เราบอกในที่สุดเขาใช้สถานการณ์ตรงนี้บีบ คนหนึ่งนะที่ต้องจับตาดูมากๆคือผมบอกที่ไว้ใจไม่ได้เลยคือ อ่าที่โยกไปเป็น รัฐมนตรียุติธรรมนะครับ
ไพบูลย์
ไพบูลย์คุ้มฉายาคนนี้นะครับ ประยุทธ์เองก็รู้ว่าเป็นหอกข้างแคร่นะครับถึงได้จัดการนะตอนแรกก็เป็นแย่งตำแหน่งผบตบอยู่ใช่ไหมครับประยุทธ์ตั้งคนนี้ไม่ได้แหละครับถ้าตั้งคนนี้เสร็จเลยนะ ก็ต้องเลือกมันไม่มีทางเลือกอะนะฮะพี่วินัยสันเนี่ยเขา
ครับ
หมากไม่มีทางเลือกเลยแล้วล่าสุดเนี่ยเห็นบอกประยุทธ์อำลาราชการแล้วก็จะเป็นพลเรือนในตำแหน่งของนายกอย่างเดียวนะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องประโคมข่าวด้วยนะเรื่องนี้ นะครับก็เท่ากับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้